กิจกรรมงานประดิษฐ์ พระจันทร์เสี้ยวแสนสวย
ค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกันนะคะ ค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ 1. จานกระดาษค่ะ 2. ดินสอ 3. ปากกาเคมี 4. กรรไกร 5. ที่เจาะกระดาษ 6. สีเทียน และ 7. เชือกไหมพรมค่ะ เรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราวาดเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ ค่ะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำปากกาเคมีมาวาดซ้ำอีกทีค่ะ เพื่อให้เห็นรอยชัดๆ เมื่อเราลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาระบายสีกันเลยค่ะ ระบายสีรูปพระจันทร์กันเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราระบายสีรูปพระจันทร์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเติมตาเติมปากให้พระจันทร์กันนะคะ เราวาดลูกตาเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาเติมปากให้พระจันทร์กันค่ะ หลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำกรรไกรมาตัดรูปพระจันทร์ที่เราวาดกันนะคะ เด็กๆ ตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะคะ พอเราตัดเป็นออกมาเป็นรูปพระจันทร์แล้วนะคะ อันนี้ที่เหลือเราเอาไว้นะคะ เราจะมาทำเป็นรูปดาวกันค่ะ เด็กๆ เรามาวาดรูปดาวกันเลยนะคะ เมื่อเราระบายสีรูปดาวเสร็จแล้วนะคะ เราตัดออกมาเป็นรูปดาวแบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะมาเจาะรูตรงพระจันทร์กันค่ะ ถ้าบ้านเด็กๆไม่มีที่เจาะกระดาษนะคะ ให้หาอุปกรณ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่ปลายแหลมๆ มาเจาะรูนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราเจาะรูรูปพระจันทร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเชือกมาร้อยเลยค่ะเด็กๆ เราจะเอายาวขนาดไหน ความยาวขนาดไหนก็ได้นะคะ แต่คุณครูจะเอาขนาดนี้ ค่ะ หลังจากที่เราผูกเชือกกับพระจันทร์แล้ว เราก็มาผูกเชือกไว้กับดวงดาวบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดเลยค่ะ อ้าว เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ อันนี้คืองานประดิษฐ์รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวของเราค่ะ นี่ค่ะ และเด็กๆ อย่าลืมนำผลงานของเด็กๆ มาให้เพื่อนๆ และคุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย